สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทโซบิทไทยจำกัด เราดำเนินงานผ่านเว็บไซต์ passivead.com นะครับ บริษัทโซบิทไทยเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องสื่อโฆษณา พัฒนาเว็บไซต์ที่เป็นสื่อกลางหรือ Marketplace เรามีเว็บไซต์ที่ให้ช่วยขายโฆษณาด้วยกันทั้งหมด 5 เว็บไซต์ เว็บไซต์ที่ 1 shopping108.net เว็บไซต์ที่ 2 weddingmy.com เว็บไซต์ที่ 3 marketcar.com เว็บไซต์ที่ 4 tonighttour.com และเว็บไซต์ที่ 5 wanwansabai.com ตอนนี้บริษัทโซบิทไทยได้เปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายโฆษณา คุณสมบัติของคนที่จะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายโฆษณาให้กับเรามีดังนี้ 1. เป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล ห้างร้าน บริษัท หรือคณะบุคคลก็ได้ ในกรณีที่เป็นบุคคลธรรมดาต้องมีอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไป ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา มีความสามารถด้านการขายหรือประชาสัมพันธ์ธุรกิจได้ ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติจากบริษัท หรือตัวแทนของบริษัทตามเงื่อนไขและข้อกำหนดที่บริษัทได้กำหนดไว้ สามารถขยายตลาดให้เติบโตต่อเนื่องได้ สามารถวางเงินค้ำประกันความเสียหายได้ตามแพ็กเกจที่ท่านเลือกตามที่บริษัทได้กำหนดไว้ แพ็กเกจสำหรับการสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายมีด้วยกันทั้งหมด 5 แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจที่ 1 Professional ท่านต้องวางเงินค้ำประกันทั้งหมดจำนวน 35,000 บาท โดยท่านได้รับเว็บไซต์ไปจัดจำหน่ายทั้งหมดจำนวน 10 เว็บไซต์ โดยที่ราคาต้นทุนต่อเว็บไซต์คือ 3,500 บาทนะครับ ราคาจัดจำหน่ายจริงๆคือ 6,000 บาท เมื่อท่านสามารถจำหน่ายได้ครบ ท่านจะได้กำไรจากการจัดจำหน่าย 10 เว็บไซต์เป็นมูลค่า 25,000 บาทนะครับ แพ็กเกจที่ 2 Simple VIP ท่านจะต้องวางเงินค้ำประกันทั้งหมดจำนวน 105,000 บาท โดยท่านจะได้รับเว็บไซต์ในการจัดจำหน่ายทั้งหมด 30 เว็บไซต์ ราคาต้นทุนเท่ากันครับ 3,500 บาท จัดจำหน่ายในราคา 6,000 บาทเช่นกัน แต่เมื่อท่านจำหน่ายครบ ท่านจะได้กำไรจากการจัดจำหน่ายทั้งหมด 75,000 บาท แพ็กเกจที่ 3 ครับ Semi VIP ท่านก็ต้องวางเงินค้ำประกันทั้งหมดจำนวน 175,000 บาทนะครับ ท่านจะได้รับเว็บไซต์ในการจัดจำหน่ายทั้งหมด 50 เว็บไซต์ ต้นทุนและราคาขายเท่ากันนะครับ จะได้กำไรจากการขายทั้งหมด 125,000 บาท แพ็กเกจที่ 4 VIP ท่านจะต้องวางเงินค้ำประกันทั้งหมดจำนวน 350,000 บาท โดยท่านจะได้เว็บไซต์ในการจัดจำหน่ายทั้งหมด 100 เว็บไซต์ ท่านจะได้กำไรจากการ ขายเว็บไซต์ทั้งหมด 250,000 บาท แล้วก็แพ็กเกจสุดท้าย Double VIP ท่านจะต้องวางเงินค้ำประกันทั้งหมดจำนวน 700,000 บาท โดยท่านจะได้เว็บไซต์ในการจัดจำหน่ายทั้งหมด 200 เว็บไซต์ และท่านจะได้กำไรจากการขายเว็บไซต์ทั้งหมด 500,000 บาท โดยทุกแพ็กเกจจะมีสัญญาในการเป็นตัวแทนจำหน่ายทั้งหมดเป็นระยะเวลา 6 เดือน เว็บไซต์ที่จำหน่ายให้ลูกค้ามีอายุการใช้งานได้ทั้งหมด 3 เดือน ในการจัดจำหน่ายเว็บไซต์เราจะออกเป็นบัตร ZOBiiS Card นะครับ บัตร ZOBiiS Card นี้ในอนาคตคือบัตรที่ใช้ในการจับจ่ายสินค้าในเว็บไซต์ของลูกค้าในเครือบริษัทโซบิทไทย รายละเอียดเพิ่มเติมท่านสามารถดูได้ในเว็บไซต์ passivead.com การชำระเงินประกัน ให้ตัวแทนจำหน่ายโอนเงินด้วยตัวท่านเอง ห้ามเด็ดขาดในการฝากเงินให้กับผู้แนะนำ การโอนเงินเข้าบริษัทให้โอนเงินเข้าบริษัทโซบิทไทย รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถศึกษาได้จากเว็บไซต์ passivead.com คุณมีช่องทางในการสร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทาง โดยการร่วมดูโฆษณาให้กับลูกค้าในเครือของโซบิทไทย โดยท่านสามารถเลือกที่จะดูก็ได้หรือไม่ดูก็ได้ ซึ่งท่านสามารถดูได้ตามแพ็กเกจที่ท่านได้ลงสมัครไว้ หรือดูต่ำกว่าแพ็กเกจที่ท่านได้เลือกไว้ แต่ท่านจะไม่สามารถดูแพ็กเกจที่สูงกว่าที่ท่านได้เลือกไว้ โดยท่านได้รับผลตอบแทนดังนี้ วิธีการรับรายได้จากการดูโฆษณาตามแพ็กเกจที่ท่านได้เลือกสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัทโซบิทไทย 1. แพ็กเกจ Professional ท่านจะต้องดูโฆษณาจำนวน 150 ครั้งต่อสัปดาห์ โดยดูต่อวันสูงสุดไม่เกิน 50 ครั้ง ท่านได้รับค่าตอบแทนสัปดาห์ละ 875 บาท เป็นระยะเวลา 26 สัปดาห์ เฉลี่ยท่านจะมีรายได้เดือนละ 3,791 บาท 67 สตางค์ รวมรายได้ทั้งหมด 22,750 บาท แพ็กเกจที่ 2 Simple VIP ท่านจะต้องดูโฆษณาจำนวน 300 ครั้งต่อสัปดาห์ ท่านสามารถดูได้ต่อวันไม่เกิน 100 ครั้ง ค่าตอบแทนต่อสัปดาห์ท่านจะมีรายได้สัปดาห์ละ 2,625 บาท ถัวเฉลี่ยต่อเดือน 11,375 บาท รวมรายได้ทั้งสิ้น 68,250 บาท แพ็กเกจที่ 3 Semi VIP ท่านจะต้องดูโฆษณาทั้งหมด 450 ครั้งต่อสัปดาห์ โดยการดูสูงสุดต่อวันไม่เกิน 150 ครั้งต่อวัน ท่านจะรับรายได้สัปดาห์ละ 4,375 บาท อายุสัญญา 26 สัปดาห์ ถัวเฉลี่ยเดือนละ 18,958 บาท 33 สตางค์ รวมรายได้ทั้งหมด 113,750 บาท แพ็กเกจที่ 4 VIP ท่านจะต้องดูโฆษณาทั้งหมด 600 ครั้งต่อสัปดาห์ โดยการดูสูงสุดต่อวันไม่เกิน 200 ครั้ง ท่านจะได้ค่าตอบแทน 8,750 บาทต่อสัปดาห์ รวมทั้งสิ้น 26 สัปดาห์ ถัวเฉลี่ยเดือนละ 37,916 บาท 67 สตางค์ รวมรายได้ทั้งหมด 227,500 บาท แพ็กเกจสุดท้าย แพ็กเกจที่ 5 Double VIP ท่านจะต้องดูโฆษณาทั้งหมด 900 ครั้งต่อสัปดาห์ โดยดูโฆษณาสูงสุดต่อวันไม่เกิน 300 ครั้ง ท่านจะได้ค่าตอบแทนรายสัปดาห์ 17,500 บาท จำนวน 26 สัปดาห์ รายได้เฉลี่ยต่อเดือน 75,833 บาท 33 สตางค์ รวมรายได้ทั้งหมด 455,000 บาท จากโปรแกรมการสร้างรายได้ของบริษัทโซบิไทยกับตัวแทนจำหน่ายของบริษัทโซบิไทยโดยผ่านเว็บไซต์ passivead.com จะเห็นได้เลยนะครับว่าบริษัทโซบิไทยไม่ได้เอาเปรียบตัวแทนจำหน่ายเลยนะครับ ท่านสามารถสร้างรายได้ทั้งสองทางทางที่ 1 ก็คือ ถ้าท่านช่วยเราจัดจำหน่ายเว็บไซต์นะครับ เพิ่มลูกค้าให้กับบริษัท ท่านก็ได้ผลตอบแทนมหาศาล แม้กระทั่งท่านไม่สามารถจัดจำหน่ายได้ ท่านก็ยังได้เงินค้ำประกันคืน ในส่วนที่2นะครับ การช่วยดูโฆษณาเว็บไซต์ในเครือบริษัทโซบิไทย เห็นไหมครับ ตามแพ็กเกจของท่านเลย ถ้าท่านดูนะครับ ท่านจะได้ผลตอบแทนขนาดไหนนะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว อย่ามัวรอช้าครับ รีบตัดสินใจร่วมทำธุรกิจกับโซบิไทยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ